สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับคลิปนี้ครับพามาดูเครื่องฟักไข่นะครับ เครื่องฟักไข่ที่ผม ใช้มาหลายปีแล้วนะครับใช้มาตลอดเพราะว่านี่มีประโยชน์นะครับในการฟักไข่ ไม่ว่าจะเป็นฟักไข่เป็ดฟักไข่ไก่ หรือฟักไข่นกนะครับไข่นกก็ฟักได้นะครับ วันนี้ผมเอาไข่นกกระทานะครับนกกระทาเลี้ยงมาฟักนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันออกยังฟักมา15 วันแล้วนะครับอยู่ในห้องมืดหน่อยนะครับเพราะว่า ผมต้อง เอามาฟักไว้ในบ้านนะครับพอดีว่าฟักมา หลายรุ่นแล้วนะครับหลายรุ่นแล้วหลายรุ่นมากเลยนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบฟักไข่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไข่นกกระทานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไข่นกกระทา ไก่ยอกแล้วเมื่อคืนผมดูนะครับเจาะแล้วหลายหลายไข่เริ่มเจาะแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันผมใช้เครื่องน้อยๆนะครับเครื่องธรรมดานี่แหละครับเครื่องนี้แหละ ฟักได้ประมาณ30ไข่นะครับ30ไข่นะครับผมก็ตอนนี้ก็ฟักอยู่10กว่าฟองนะครับใกล้ๆออกแล้วนะครับ ฟักอยู่นะครับนกกระทานะครับฟักอยู่ใกล้จะออกแล้วนะครับ ประสิทธิภาพในการฟักดีมากๆเลยนะครับก็ ไม่ได้รีวิวนะครับแต่ว่าผมก็ใช้นี่มาตลอดนะครับไข่ใหม่ไข่เก่าผมก็ใช้รุ่นนี้แหละฟักนะครับ อุณหภูมิฟักนะครับอุณหภูมิในการฟักอยู่ที่37นะครับ37องศานะครับ37นี่นะครับเวลาตั้งอุณหภูมินะครับ37.4.5นะครับความชื้นอยู่ที่ประมาณนี่นะครับ60กว่านะครับความชื้นมันจะ พวกนี้เครื่องรุ่นนี้มันจะกำหนด ให้เราเติมน้ำนะครับเติมน้ำ ให้เราเติมน้ำนะครับเติมน้ำในการฟักขั้นนะครับคือเราต้องเติมน้ำอย่าให้ขาดนะครับเติมน้ำประมาณมันจะมีขีดให้ใส่นะครับเพราะว่าเราใส่เกินปั๊บ น้ำมันจี หกออกเองนะครับน้ำมันจีหกออกเองก็คือ เครื่องฟักไข่เนี่ยคือมันทำอุณหภูมิ37องศาแล้วก็มีพัดลมนะครับพัดลมในการควบคุม คือเขาเรียกว่าระบายอากาศระบายความชื้นก็คือ ถ้าไข่ฟักโดยที่บ่มีน้ำนะครับหมายถึงเครื่องนะหมายถึงเครื่องถ้าฟักแบบที่บ่มีน้ำเนี่ย ไข่มันจะแห้งนะครับไข่มันแห้งพอไข่มันแห้งปั๊บ ไข่มันร้อนบ่มีความชื้นลูกในไข่จะตายโคมนะครับตายโคมหรือว่ามีไข่ที่มันแตกมันเน่านะครับถ้าเราเบาออกมันจะเกิดเป็นแก๊สนะครับแก๊สไข่เน่าในเครื่องฟักทำให้ไข่ รอบๆน่ะเน่าไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดมันเน่าแบบที่บ่รั่ว เน่าข้างในอันนั้นบ่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเน่าโดยการแตกการร้าวเนี่ยเราต้องเอาออกทำความสะอาดบ่งั้นมันจะเกิดแก๊สไข่เน่า พอเกิดแก๊สไข่เน่าทำให้ไข่ของเราที่อยู่ข้างๆเน่าครับตายไปนำกัน ดังนั้นเวลาเราฟักนะครับเราก็ต้อง ที่สำคัญเลยนะครับหลายคนบ่รู้ว่าการฟักไข่มันมีคนที่บ่รู้นะครับสำหรับคนที่บ่รู้ผมจะเล่าให้ฟัง สำหรับเวลาการฟักไข่เราให้เอาด้านตูดนะครับขึ้นนะครับด้านแหลมลงด้วยครับอย่ากลับด้านเด็ดขาดนะครับ ให้เอาด้านตูดด้านม่น ตั้งขึ้นนะครับตั้งขึ้นเอาด้านแหลมลงถ้าเอาด้านตูดลงไข่ตายนะครับไข่ตายเพราะว่าเครื่องฟักน่ะลูกไก่มันจะต้องกลับตัวตลอดใช่ปะล่ะถ้ามันกลับตัวตลอดเนี่ยลูกไข่มันจีบ่ติดผนังติดเปลือกไข่คราวนี้ ถ้าเกิดเรากลับด้านนี่เหมือนเราพลิกกลับด้านอ่ะเอาตูดขึ้นเนี่ย ตายครับตายแน่นอนผมลองหลายรอบแล้วตายแต่ถ้าในธรรมชาติมันว่างอยู่กับพื้นมันบ่เป็นไรเพราะว่า มันบ่ได้ตะแคงมันว่างอยู่ธรรมดา ว่างอยู่ธรรมดามันสามารถกลิ้งพ่อแม่มันกลิ้งไปกลิ้งมาได้มันบ่เป็นไรนะครับแต่เราอยู่ในเครื่องฟักเนี่ยมันจะแค่กลับด้านเฉยๆกลับซ้ายขวาซ้ายขวา ดังนั้นเราต้องเอาด้านตูดไข่นะครับด้านนู่นน่ะด้านนู่นน่ะขึ้นเท่านั้นเพราะว่าด้านนู่นมันจะเป็นด้านที่มีอากาศนะครับอากาศสำหรับลูกไก่ลูกเป็ดลูกนกอะไรก็ช่างหายใจนะครับ ส่วนด้านแหลมน่ะจะเป็นด้านที่ ตูดนะครับ คือเวลามันเจาะน่ะมันจะเจาะด้านนู่นนะ บ่ว่าไก่ว่าเป็ดว่านกนะครับมันจะเจาะด้านนู่นรอบด้านนู่นนะครับไก่มันจะเวลามันจะเจาะมันจะกลิ้งหมุนตัวรอบด้านนู่นนะครับรอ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 บเข้านี่ ถ้าเป็นด้านล่างน่ะมันจะเป็นด้านตูดมันบ่ออกนะครับบ่ออกตายเลยถ้าเอาด้านล่างขึ้นอากาศ ผมว่ามั่นใจว่าเหมือนว่ามันเอากลับเหมือนเราเอากลับหัวหรือเปล่าเอากลับหัวตลอดระยะเวลาการฟักอ่ะมันจะตายนะครับ แต่ถ้าเราเอาด้านตูดขึ้นเอาด้านนู่นอ่ะขึ้นแล้วเอาด้านแหลมลงอ่ะออกครับออกบ่เป็นไรเลยนะครับ ระยะเวลาการฟักอ่ะเราก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับเราก็มาเช็คเชื้อนะครับเช็คเชื้อดูว่า เชื้อเดินบอนะครับถ้าเชื้อเดินเราก็ฟักต่อถ้าเชื้อบ่เดินก็แสดงว่าเน่าตายนะครับ ก็วิธีเช็คง่ายๆนะครับผมก็อันนี้คือ นะครับเก็บไข่นกกระทานกกระทาเลี้ยงนะครับมาฟัก ผมฟักอยู่เรื่อยๆนะครับฟักไข่เป็ดไข่ไก่อะไรพวกนี้ครับ สำหรับไข่นกอะไรไข่ที่เก็บได้มาในป่าในเขาอะไรว่าไปตัดหญ้าตัดอะไรเอามาฟักเลยนะครับออกเหมือนกันนะครับ ผมใช้เครื่องนี้มานานแล้วนะครับใช้มานานเครื่องเดียวนี่แหละนะครับ ก็ ฟักสารพัดไข่มาแล้วนะครับออกเมื่อนั่นแหละที่ผมฟักนะแต่ว่าของคนอื่นบ่รู้นะครับเพราะว่า ผมก็ฟักมาตลอดเนาะแต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมน้ำเด็ดขาดนะครับน้ำต้องเติมตลอดถ้าน้ำขาดก็คือช่วงมันเจาะถึงมันฟักออกเป็นตัวแต่ช่วงที่มันเจาะอากาศแห้งตายอยู่ดีนะครับตายอยู่ดีก็ออกบ่ได้ไข่แห้งนะครับแต่ถ้าเราเติมน้ำออกแน่นอนผมฟักมาหลายรุ่นแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้มาดูนะครับให้มาดูเครื่องฟักไข่ง่ายๆนะครับสำหรับคนเลี้ยงนกเขาต้องมี บ่แม่นเขาต้องมีหรอกหมายถึงว่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงนกชอบเพาะขยายพันธุ์อ่ะก็ต้องมีเสริมไว้นะครับบางทีเราบ่มีแม่มือปืนก็ต้องใช้นี่แหละฟักครับ แต่ถ้านกเขาก็ฟักได้นะครับแต่ว่าช่วงที่มันใกล้จะออกเราต้องย้ายไปให้แม่มือปืนเพราะว่านกเขาออกใหม่ๆคนเลี้ยงบ่ได้นะครับเลี้ยงผมบ่เคยเลี้ยงรอดเลยออกใหม่ๆแต่ให้นกแขกเลี้ยงให้ครับแต่ว่าถามว่าไข่ใหม่ๆเอามาฟักได้บ่ฟักได้นะครับเอามาฟักได้ ฟักได้ปกติบ่เป็นไรนะครับแต่ว่าช่วงที่ออกก็ต้องย้ายนะครับต้องย้ายไปให้ นกแขกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ